เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เขินไม่ไหวแล้ว ตี๋ธนพลโผล่หยอดกลางไอจีแอฟทักษอรหลังทำสิ่งนี้ แบบนี้เรียกแอพพรูฟไหม หลังจากคุณแม่คนสวยแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนะคะ ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้เนี่ยมีคนคุยที่เป็นเบอร์หนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ขอเปิดตัวนะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ หากจังหวะเวลามาแล้วเรารู้สึกดีก็รู้สึกเท่านั้นเอง ครอบครัวมาเป็นที่หนึ่งทุกการสัมภาษณ์เป็นไปตามนั้น ไม่มีการสับขาหลอกทุกอย่างเนี่ยต้องใช้เวลา บางคนอาจจะใช้คำว่าจิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าทุกคนแฮปปี้ก็แฮปปี้ด้วย ล่าสุดนะคะ 6 กันยายนที่ผ่านมามามีแอฟทักษอรนะคะ เป็น Friend of Who คนแรกของประเทศไทยนะคะ ในงาน Hwan Yu The Timeless Beauty นะคะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ระดับ Super Luxury Hwan Yu เผยความงามดุจผิวของจักรพรรดินีงานนี้เนี่ยก็ไม่พลาดที่นักข่าวนะคะ จะอัปเดตสถานะหัวใจ โดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่า เรื่องความรักไม่ได้ปิดบังอะไร เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรจะอัปเดต ถ้ามีอะไรพิเศษหรือข้ามขั้นขึ้นไปอีก step จะบอกทุกคนแน่นอน และนักข่าวนะคะก็ถามว่ากดดันไหมที่ยังมีคนสนใจว่าเขาคนนั้นเนี่ยคือใคร ด้านหมามีแอมนะคะ ก็ตอบว่า ไม่เป็นไรค่ะ กดดันต่อไปก็ได้แอปเนี่ยไม่เคยเบื่ออยู่แล้ว แต่ว่าจะมีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่เบื่องั้นแอปเนี่ยขอถือโอกาสบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะคะว่า ถ้าใครเบื่อก็ขออนุญาตข้ามไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยแอปเข้าใจทุกคนทุกฝ่ายค่ะ แต่จริงๆเนี่ยก็อยากจะเข้าใจแอปด้วยว่าทุกคนเนี่ยต้องทำหน้าที่ของตัวเอง เช่นวันนี้แอปเนี่ยมาทำงานคือมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ส่วนพี่น้องนักข่าวทุกคนก็มาทำหน้าที่เหมือนกัน และบางคนนะคะอาจจะบอกว่าทำถึงเรื่องนี้อีกแล้วแอปเนี่ยอยากจะบอกว่าก็ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองเช่นเดียวกัน มันก็ต้องมีประเด็นว่า ถ้ามันซ้ำก็ต้องขอประทานอภัยด้วยค่ะ ก็อยากจะมีเรื่องใหม่ๆ ให้มันไม่ซ้ำแต่ณตอนนี้เนี่ยมันมีเท่านี้ ซึ่งมามีแอปนะคะก็หมายความว่าเรื่องที่พี่ๆนักข่าวถามเกี่ยวกับความรักณตอนนี้นะคะ มันยังไม่มีอะไรข้ามขั้นหรือว่าพิเศษไปมากกว่าเดิม ดังนั้นคำตอบก็ต้องออกมาเป็นแบบเดิมคำถามคำตอบมันก็วนซ้ำแบบเดิมเพราะยังไม่มีอะไรอัปเดต หรือว่าข้าม step ไปจากเดิม และแอปเนี่ยก็ไม่ได้อึดอัดและก็ไม่ได้ลีลาด้วย ถ้ามี step ให้ข้ามไปกว่านี้แอปเนี่ยก็จะพูดแน่นอน หรือว่ามีความชัดเจนก็จะแจ้งให้ทราบ รุ่นนี้เนี่ยไม่มีอะไรต้องปิดบังแล้วค่ะ รอแอปพรูฟคือรอเขาคนนั้นแอปพรูฟนะคะ ซึ่งคำว่ารอแอปพรูฟของมามีแอปนั้นนะคะ ก็หมายความว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคนมันต้องแอปพรูฟทั้งสองฝ่ายค่ะ และล่าสุดวันนี้นะคะ ก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยร้องกรี๊ดหนักมากเมื่อมามีแอปนะคะออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยออกมาโพสต์ภาพในลุควัยเฟรชชี่สวยใสหน้าเด็ก ในชุดกระโปรงเสื้อยีนรองเท้าผ้าใบ และก็สวมหมวกแก๊ปพร้อมระบุแคปชั่นว่า แอบไปสั่งซื้อแล้วก็แท็ก Hobby Bear นะคะ คุณเขาเลยส่งมาให้ทุกสีเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็แท็กตี๋ธนพลนะคะ หลังจากโพสต์นี้เนี่ยเผยแพร่ออกไป คุณเขานะคะ ก็รีบเข้ามาแสดงตัวกับคุณพี่คนสวยทันที พ พร้อมตอบกลับด้วยอีโมจิยิ้มส่งสายตาด้วยหัวใจปิ๊งๆนะคะ พร้อมข้อความว่าขอบคุณนางแบบสุดสวยด้วยนะครับ ตอนนี้ตี๋ละลายไปแล้วเรียบร้อยครับ เขิน เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ด้านพระเอกหนุ่มตี๋นะคะ ยังได้ลงสตอรี่เป็นภาพที่คุณพี่คนสวยนะคะ พร้อมใส่เพลงประกอบโต๊ะริม แล้วก็ระบุข้อความว่า เธอมาทำให้ละลาย โดนสาปให้ตายแล้วตายอีก แล้วก็แท็กแอฟทักษอรนะคะ
ทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก
แหมเห็นเงียบๆแบบนี้เนี่ยคุณเขาก็คลั่งรักไม่เบาค่ะ และทางด้านคุณพี่คนสวยนะคะ ก็เข้ามา reply ตอบกลับว่า ขนาดนั้นเลย งานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับด้อมตี๋แอฟนะคะ หัวใจฟูกระโดดขึ้นเรือตามต่อไม่รอแล้วนะ ต่างเข้ามากดหัวใจรัวๆนะคะ พร้อมเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิเช่น น่ารักที่สุดค่ะ เชียร์ค่ะ ดีใจกับน้องตี๋ด้วยนะคะกำลังใจดีดี บิดตัวเป็นเลข8แน่ๆใช่ไหม เอ็นดูหลานชายพี่ด้วยนะแอฟ เขาละลายเป็นรูปหัวใจแล้ว เอ็นดูคนเขินจนละลาย นอนหลับไหมคืนนี้ดีใจด้วยโถพ่อคุณ คุณแอฟลุคนี้สวยดูเด็กมากค่ะ เหมาะสมกับน้องตี๋มาก หน้าคุณแอฟกับน้องตี๋ก็คล้ายๆกันมาก สงสัยจะเป็นเนื้อคู่ เปิดตัวเลยค่ะ FC รออยู่ค่ะ โอ้ยเปิดเลยใช่ไหมกรี๊ดได้ไหมคะ คนมีความรักมักจะหน้าเด็กลงทันตาเห็นจริงๆ ถ้าเปิดตัวก็ยินดีด้วยครับ ดีใจมากๆค่ะ เป็นการเปิดตัวหรือเปล่าคะเนี่ย อยากเห็นรูปกับเจ้าของหมวกบ้างเลยค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ ทั้งคนใส่หมวกและก็เจ้าของหมวก เข้าไปดูในสตอรี่ของน้องตี๋น่ารักมาก อุ๊ย ขอกรี๊ดดังๆได้ไหมคะมามีใส่หมวกคุณเขา แบบนี้ FC เนี่ยหัวใจฟูเลยค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามา reply กลับนะคะว่า พวกเราลองเรือพายต่อ ใช่ค่ะ พายต่อค่ะ ที่สำคัญไปดูที่บอร์ดแคสน้องตี๋ตอนนี้เนี่ยหัวใจ smiley ค่ะ สัญลักษณ์คุ้นๆ คลิคลิแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าคุณเขาแอปพูฟหรือว่าไฟเขียวหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆงานนี้เนี่ยทำเอาด้อมตี๋แอฟนะคะ หัวใจฟูไปตามๆกันค่ะ ส่วนหนุ่มคนไหนจะเป็นคนคุย number one ตัวจริงที่นั่งในใจหมามีแอฟคนสวยนะคะ ที่ทำให้หัวใจเป็นรูปยิ้ม smiley จะตรงใจหนุ่มที่หลายๆคนเนี่ยเชียร์ไหม หรือว่างานนี้นะคะจะมีม้ามืดที่เลือกไว้แล้วแค่ยังไม่เปิดเผย เพราะว่าเชื่อที่หมอดูบอกนะคะว่า ถ้าเปิดแล้วจะไม่รุ่งยังไงเนี่ยก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแหละค่ะว่า ตัวจริงของหมามีแอฟนะคะ จะเป็นใครและท่านผู้ชมล่ะคะคิดว่างานนี้เนี่ยใครมาวิน
เมื่อเธอรู้สึกเหมือนกับฉัน ฉันรักเธอ ขอบคุณครับความรู้สึก ของตี๋เองในเมื่อก่อน ที่เวลาแอบชอบใครแล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกชอบ ไม่กล้าที่จะบอกรัก หรือว่าไม่กล้าแม้กระทั่งที่จะรักเขา ก็เลยต้องรอเขารู้ใจ รอเขาเปิดใจกับเราก่อน เราถึงที่จะกล้าเปิดหัวใจกับเขา ฉันรักเธอนะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ